เอวาสตอรี่สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยค่ะ สำหรับคลิปในวันนี้พี่เอวานำเสนอ เมนูขนมโตเกียวไส้มันเทศค่ะ เอาละค่ะ มาดูส่วนผสมกันเลยค่ะ ไส้มันเทศนะคะ เราก็จะมีสีมันม่วงและมันไข่นะคะ เอาละค่ะ มาลงมือเตรียมส่วนผสมของแห้งกันเลยค่ะ ก็จะมีแป้งสาลีอเนกประสงค์ 120 กรัม ผงฟู 1 ช้อนชา เบกกิ้งโซดา 1 ช้อนชา จากนั้นก็ร่อนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ โอเคค่ะ ต่อมาก็เติมเกลือลงไปค่ะ1/4 ช้อนชานะคะ แล้วก็คนให้ส่วนผสมเข้ากันค่ะ พักไว้ก่อนนะคะ จากนั้นเราก็มาเตรียมผสมในส่วนของเหลวกันค่ะ ก็จะเริ่มต้นด้วยน้ำตาลนะคะ น้ำตาลทราย 50 กรัม แล้วก็ไข่ไก่ 2 ฟองค่ะ จากนั้นเราก็ตีส่วนผสมให้น้ำตาลละลายนะคะ เมื่อน้ำตาลละลายนะคะ เราก็เติมนมจืดลงไปค่ะ 160 กรัมนะคะ แล้วก็กลิ่นวานิลานะคะ ซึ่งเราจะเติมหรือไม่เติมก็ได้นะคะ ในส่วนนี้พี่เติมไป 2 หยดค่ะ จากนั้นเราก็ตีส่วนผสมของเหลวให้เข้ากันค่ะ เอาละเราก็มาผสมส่วนผสมของเหลวและของแห้งเข้าด้วยกันนะคะ โดยเราจะทยอยเทส่วนผสมของส่วนที่แห้งนะคะ ตีให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดีนะคะ ซึ่งลักษณะของแป้งก็ประมาณนี้ค่ะ จากนั้นเราก็นำฝาปิดโถผสมแล้วก็พักแป้งไว้นะคะ ประมาณ 30 นาทีค่ะ 30 นาทีผ่านไปค่ะ เราก็ใช้ ทัพพีคนนิดหน่อยนะคะ เพื่อให้ แป้งที่ตกตะกอนลงไปนานนะคะ มันจะได้ เข้าส่วนผสมกันค่ะ ต่อมาเราก็ตั้งกระทะนะคะ ทาน้ำมันบนกระทะนิดหน่อยนะคะ เพื่อกันแป้งติดกระทะค่ะ จริงๆแล้วก็เป็นกระทะนอนสติ๊กนะคะ แต่ว่า ป้องกันไว้ค่ะ โอเคค่ะ เราจะตั้งกระทะด้วยไฟอ่อนนะคะ จนร้อน จากนั้นเราก็ ตักแป้งมาละเลงเป็นแผ่นเลยค่ะ แล้วแต่ความชอบเลยนะคะ ขนาด จะแผ่นเล็กแผ่นใหญ่ แผ่นหนาแผ่นบางนะคะ โอเคค่ะ เมื่อแผ่นแป้งเซ็ตตัวนะคะ เราก็ใส่ไส้ลงไปค่ะ แล้วก็รอให้แป้งสุกนะคะ โอเคค่ะ เมื่อแป้งสุกดีแล้ว เราก็จัดการม้วนแป้งเลยค่ะ คือม้วนแป้งเพื่อห่อไส้นะคะ เรียบร้อยค่ะ เอาละค่ะ มาดูทบทวนอีกสักรอบนึงค่ะ เรียบร้อยค่ะ เอาละค่ะ มาชมผลงานกันค่ะ ค่ะ แป้งโตเกียวสูตรนี้ของเราจะเป็นแป้งนุ่มนะคะ มาดูข้างในกันค่ะ รสชาติลงตัวมากเลยค่ะ จะได้ความหวานของมันเทศนะคะ แล้วก็แป้งก็จะมีรสออกหวานมันเค็มนิดๆ รสชาติลงตัวมากค่ะ ลองนำไปทำทานดูนะคะท่านผู้ชม ไม่ยากเลยค่ะ สูตรส่วนผสมก็มีไม่มากด้วยนะคะ เอาละค่ะสำหรับคลิปวันนี้ พี่เอวาก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ เอวาสตอรี่เมนูง่ายๆทำกินทำขายไปกับพี่เอวาค่ะอ๋ออย่าลืมนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่นะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อจะได้แจ้งเตือนเมื่อเวลามีคลิปใหม่ๆมาค่ะ